แม่มีหน้าที่มีปัญญา ให้แสงสว่างเนี้ย สำหรับคนเก่งคนที่มีปัญญาคนที่มีความรอบรู้เนี่ย ลดอัตตา จึงเอาต้นกลางนี่แหละมาปลูกเพื่อจะสอนธรรมว่าต้นกลางเนี่ยมันเป็นต้นไม้อยู่กลางใจหุบเขาโพธิสัตว์ที่จะเอาคนที่มีความรู้และมีปัญญามีความเสียสละถ้าเรามีความรู้มีปัญญาไปแสวงหาผลประโยชน์ก็ได้นะลูก แต่ปัญญามันจะทำให้การบริหารความรู้ของเราเนี่ย ให้ออกไปทำประโยชน์มากกว่าการแสวงหาผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าอัศวินของคุณแม่หรือลูกที่อยู่ใกล้ตัวที่เป็นคนเก่งทั้งหลายสงสัยว่า ทำไมต้องมาช่วยคุณแม่ ก็ให้รู้ว่าก็เพราะว่าคุณแม่มีปัญญาไง เพื่อจะจัดการ อัตตาของตัวเองให้เราเห็นว่ามันทำได้ คนที่เก่งแล้วกลางอ่ะ มันก็แค่ เก่งอ่ะ แต่ถ้าเก่งแล้วมีปัญญาแล้วมันไม่กลางอ่ะมันถ่อมตัวลูก และไอ้การถ่อมตัวเนี่ยมันทำให้เราเข้าไป เป็นประโยชน์ได้มากในทุกวรรณะชนชั้นไม่มีวรรณะไม่มีชนชั้นไม่มีเพศไม่มีวัย ไม่มีสถานที่มีแต่อาการิโกอ่ะ ไม่มีกาลไม่มีเวลามันเป็นอาการิโกมันเกิดขึ้นได้ในขณะนั้นที่มันใช้ปัญญาในการตัด กระแสของ อวิชชาได้